เมื่อสิ้น ห้าพัน ปี จะมีพุทธันดรขึ้นมาแทรก ผู้ถาม กระผมได้ยินมาว่า เมื่อครบ ห้าพัน ปีแล้ว ก็จะมีศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรสืบต่อจากศาสนานี้ใช่ไหมครับ หลวงพ่อ หมายความว่าเมื่อสิ้นศาสนา ห้าพัน ปีแล้วใช่ไหม แล้วพระศรีอริยเมตไตรจึงมาตรัส ผู้ถาม ใช่ครับ หลวงพ่อ ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณ ถ้าศาสนานี้ครบ ห้าพัน ปีแล้ว พระศรีอริยเมตไตรยังไม่มาตรัส จะต้องว่างจากพระพุทธศาสนาไปหนึ่งพุทธันดรก่อน แต่ว่าในช่วงที่ว่างพระพุทธเจ้านี่ ก็จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าขึ้นมาแทน สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ ต่ำกว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา แล้วก็ทรงสอนคน ตั้งแต่อันดับต้นให้รู้จักการให้ทาน ให้รู้จักการรักษาศีล ให้รู้จักการเจริญภาวนา ให้รู้จักการครองเรือนให้อยู่เป็นสุข และให้รู้จักการปฏิบัติตน ให้เข้าถึงกามาวจรสวรรค์ ให้เข้าพรหมโลก ให้เข้าถึงพระนิพพาน สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่เช่นนั้น ท่านตรัสแล้วท่านก็เฉยๆ หากว่าจะสงเคราะห์กันก็สงเคราะห์กันในขั้นต้น คือทานกับศีล ไม่เหมือนพระพุทธเจ้า ทีนี้เมื่อเวลาการล่วงเลยไปหนึ่งพุทธันดร อาตมาตอบไม่ได้นะว่ากี่ปี ถ้าจะให้รู้กันจริงๆ คุณจะต้องอย่าตายนะ อยู่ไปจนกว่าพระศรีอานจะมา อยู่ไหวไหมล่ะ ผู้ถาม ทีนี้ผลต่างกันไหมครับ ที่ใช้เวลาบำเพ็ญบารมีไม่เท่ากัน หลวงพ่อ ผลมันต่างกันแน่ อย่างพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ บำเพ็ญมีขั้นปัญญาธิกะ จะเห็นว่าโลกมันเป็นอย่างนี้ล่ะ มีการรบราฆ่าฟันกัน มีคนจน มีคนรวย ถ้าศรัทธาธิกะละก็ คนจนไม่มี มีแต่คนรวย เพราะพระพุทธเจ้าท่านมีบารมีมาก ส่วนวิริยาธิกะละก็ เพียบพร้อมไปทุกอย่าง สมัยโน้นจะหาคำว่าลำบากสักนิดไม่มี ความป่วยไข้ไม่สบายเกือบหาไม่ได้ ที่ท่านต้องบำเพ็ญบารมีมาก ก็เพื่อสั่งสมความดีให้มาก แล้วก็คนที่ไปเกิดในสมัยนั้น ก็ต้องเป็นคนที่บำเพ็ญบารมีตามกันไป พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ มิใช่จะโปรดคนได้หมด ต้องโปรดคนได้เฉพาะคนที่บำเพ็ญบารมีร่วมกันมา แต่ละชาติที่เกิดร่วมกันมาเป็นพวกพ้อง ทำอะไรทำด้วยกัน เวลาทำบาปก็ทำด้วยกัน ไปสวรรค์ก็ไปด้วยกัน ไปนรกก็ไปด้วยกัน หลวงพ่อลาพุทธภูมิแล้วจะไปนิพพาน ลูกหลานจะอยู่หรือจะไปด้วยล่ะ ผู้ถาม ผมอยากจะถามว่า พระพุทธเจ้าองค์แรกทรงพระนามว่าอะไรครับ หลวงพ่อ พระกกุสันโธ เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกสำหรับกัปนี้ แต่องค์แรกจริงๆไม่ใช่องค์นี้ ที่เราเรียกว่าองค์ปฐม องค์ปฐมน่ะ ท่านเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก เคยถามท่านว่า ใช้เวลาถอยหลังไปเท่าไหร่ ท่านบอกว่า ให้ตั้งเลขห้าขึ้นมา แล้วเอาศูนย์ใส่ไปห้าสิบตัว ได้เท่าไหร่บอกฉันด้วย นับเป็นอสงไขยกัปนะ ไม่ใช่นับเป็นกัปเฉยๆ อสงไขยของกัป ถ้าจะถามว่ามากเกินไปไหม ก็ต้องตอบว่าไม่มากหรอก เราต้องดูซิว่า พระพุทธเจ้าขั้นปัญญาธิกะ ต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมีถึงสี่อสงไขยกับแสนกัป ถ้าสัทธาธิกะต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมีถึงแปดอสงไขยแสนกัป ถ้าวิริยาธิกะต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมีสิบหกอสงไขยกับแสนกัป ไม่เท่ากัน ทีนี้กัปหนึ่งมีพระพุทธเจ้ากี่องค์ สำหรับสุญญากัป อันตรายกัปนี่ไม่มีพระพุทธเจ้า มีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้า อันตรายกัปนี่เป็นกัปที่มีอันตรายมาก รบราฆ่าฟันกันเป็นประจำ มันมีแต่พวกมาจากอบายภูมิมาเกิด อันนี้เป็นเรื่องจริง บางกัปก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว บางกัปมีสององค์ ห้าองค์ ยังไม่เคยเจอ แต่กัปนี้มาถึงสิบองค์นะ ฉะนั้นคนที่เกิดในกัปนี้เฮงที่สุด แล้วก็ซวยที่สุด ผู้ถาม เป็นยังไงครับ หลวงพ่อ เฮงที่สุดก็คือ เกิดมาแล้วตั้งใจทำความดี ตายไปเป็นเทวดาหรือพรหม เมื่อเป็นเทวดาหรือพรหมแล้ว พระพุทธเจ้าไปเทศครั้งเดียว ก็เป็นพระโสดาบัน ไอ้ซวยที่สุดก็คือ เกิดมาชาตินี้ไม่ทำความดี ตายไปก็ลงนรก ลงนรกแล้ว พระพุทธเจ้าอีกหกองค์มาตรัส นึกว่าจะเกิดมาได้พบ ไม่มีทาง อีกสามสิบองค์ก็ยังไม่ได้พบ ผู้ถามหัวเราะ ไม่ไหวครับ หลวงพ่อ เป็นอันว่าเมื่อครบหนึ่งพุทธันดรแล้ว พระศรีอริยเมตไตรมาตรัสเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในกัปนี้ แต่ว่าสำหรับกัปนี้ไม่ได้มีพระพุทธเจ้าเพียงห้าพระองค์ พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ว่าหลังจากพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสแล้ว ยังมีพระพุทธเจ้าต่อไปอีกห้าพระองค์ คือ ในกัปนี้ทรงพระพุทธเจ้าได้สิบพระองค์ ศาสนาพระศรีอาน ท่านว่าศาสนาของท่านนั้นมีผลดังนี้ หนึ่ง คนสวยทุกคนมีผิวเหลือง เนื้อละเอียด คนแก่ที่สุดมีทรวดทรงเท่ากับคนอายุประมาณยี่สิบปีเศษของสมัยนี้เท่านั้นเอง อายุคนสมัยนั้นท่านว่ามีอายุถึง สี่หมื่น ปีเป็นอายุไข สอง สมัยของท่านไม่มีคนจน มีแต่คนรวย มีต้นไม้สารพัดนึกอยู่ในทุกสถาน สัตว์นรก เปรต อสุรกาย ที่มีจิตใจชั่วร้าย ยังไม่มีโอกาสเกิดในสมัยของพระองค์ ท่านที่จะไปเกิดนั้นต้องเป็นเทวดาหรือพรหมเท่านั้น โลกจึงมีแต่ความสุข ไม่มีตำรวจทหาร มีแต่พ่อบ้านแม่เรือน สาม การสัญจรไปมาก็สะดวกสบาย ไปทางไหนก็พายตามน้ำ สี่ คนเข้าถึงธรรมทุกคน ท่านว่าคนที่เจริญสมถะพอมีญาณ หรือมีวิปัสสนาญาณบ้าง พอสมควร จะเข้าถึงธรรมาภิสมัยได้โดยฉับพลัน คือเป็นพระอริยเจ้า คนที่ได้อริยะต้นแล้ว จะเข้าถึงอรหัตผลได้โดยฉับพลัน คนที่ทำบุญไว้น้อย คือฟังคาถาพันและปฏิบัติตามแต่ไม่สมบูรณ์ อย่างต่ำก็เข้าถึงขั้นไตรสรณคม อย่างสูงก็ได้อริยะ ที่เป็นอย่างนี้ เป็นเพราะว่าท่านบำเพ็ญบารมีถึงสิบหกอสงไขยกับแสนกัป ท่านบำเพ็ญบารมีมาก คนเลวจึงเข้าแทรกแซงในศาสนาของพระองค์ไม่ได้ น่าเกิดจริงนะ